สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาด้วยหัวข้ออันร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าจะชอบมีผู้เรียนนะคะแล้วก็ผู้ที่สนใจเรียนนำเข้าสินค้าจีนกับไอซ์เนี่ยจะชอบมาถามว่าเออคุณไอซ์นะคะ วิธีการ dropship ทำอย่างไรนะคะ อยากจะทำการ dropship บ้างนะคะ คือไอซ์อยากจะบอกกับทุกคนว่าก็ในเมื่อไอซ์เปิดสอนนำเข้าสินค้าจีนนะคะ แล้วก็สอนวิธีการสมัครการชำระเงินนะคะ จากเว็บในเครือของอาลีบาบาทั้งหมดแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยแม้แม้แต่ชิ้นสองชิ้นน่ะเออคุณไม่ต้องสต็อกเลยนะคะ แล้วอย่างเนี้ยคุณยังจะต้องการที่จะไปเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าไปทำการ dropship ให้กับรายใหญ่ๆเขาอีกเหรอคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าการ dropship เนี่ยก็คือการไปเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับเจ้าใหญ่ๆเขานั่นเองนะคะ ไอซ์จะสมมุติให้ดูแล้วกันเนาะว่าการ dropship เป็นอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างนะสมมุตินะสมมุตินะก็คือว่าไอซ์นะคะ เป็นเจ้าของเสื้อผ้านำเข้าเสื้อผ้ามาเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าต่างๆเลยสินค้า gift shop นะคะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสนใจที่จะเอาสินค้าของไอซ์เนี่ยไปขายถูกไหมคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ทำการอาจจะเปิดเพจหรือว่ามีช่องทางการจำหน่ายช่องอื่นใช่ไหมคะ ก็จะเอาสินค้าของไอซ์หรือว่าขอรูปภาพกับทางไอซ์เนี่ยเอาไปให้กับลูกค้าของตัวเองดูใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอลูกค้าสรุปสั่งซื้อสินค้ากับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็มาแจ้งกับทางไอซ์แล้วก็ให้ไอซ์นะคะแพ็คสินค้าแล้วก็ทำการส่งสินค้าไปให้กับลูกค้าของคุณที่ปลายทางเลย โดยที่คุณไม่ต้องมาแพ็คสินค้าแล้วก็ไม่ต้องมาส่งสินค้าเองถูกไหมคะ อันนี้ก็คือวิธีการ dropship ก็คือคุณไม่ต้องพูดง่ายๆเลยว่า คุณแค่หาลูกค้าแล้วไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องไปส่งของ ก็คือว่าให้ไอซ์แพ็คของแล้วก็ส่งของให้กับคุณ แล้วก็ส่งให้ส่งไปให้ลูกค้าของคุณนะคะ แต่ว่าแน่นอนเลยว่าเขานะคะก็ต้องบวกกำไร บวกค่าเสียเวลา บวกในเรื่องของการไปส่งสินค้านะคะเขาบวกอยู่แล้วแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรที่คุณได้อะก็ไม่ได้เยอะหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนะคะ จะต้องขายเท่าไหร่อ่ะถึงจะได้กำไรที่เยอะอ่ะเออแล้วคุณไม่เหนื่อยหรอ ต้องขายกี่พันพันชิ้นอ่ะกว่าจะได้กำไรที่มันแบบเออกำไรชิ้นละสองร้อย สามร้อยอะไรประมาณนี้เพราะไอ้จะบอกว่าสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ต้องมีการสต็อกสินค้าเลย แค่หนึ่งชิ้นสองชิ้นคุณก็เอามาขายได้แล้ว เนี่ยแค่เนี้ยมันง่ายมากเลยนะคะ แล้วไอ้ถามหน่อยว่าคุณยังอยากที่จะทำการ dropship อีกเหรอ เออเว้นแต่ว่าคุณนะคะ มีเพื่อนที่ต่างประเทศแถบยุโรปเอออย่างสมมติว่าสหรัฐหรือว่าประเทศอะไรอ่า อังกฤษอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วจะเอาสินค้าพวกแบรนด์ชั้นนำพวก Nike หรือว่า Adidas Adidas กระเป๋าโค้ชหลุยส์ Chanel Dior อะไรต่างๆเนี่ยแล้วให้ทางต่างประเทศที่คุณรู้จักหรือว่าเพื่อนหรือว่าบริษัทที่ต่างประเทศนู้นนะเขาส่งสินค้าให้กับคุณให้กับลูกค้าของคุณในไทยอ่ะเอออันเนี้ยคุณก็อาจจะได้ราคาที่มันถูกจริงๆแล้วก็ได้ต้นทุนถูกไหมเออ แต่ถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะ dropship แต่คุณก็ยัง drop dropship ให้กับเจ้าใหญ่ๆในไทยอ่ะซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับการที่ไปเป็นตัวแทนจำหน่ายให้เขาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอซ์อยากจะบอกทุกคนว่า เออมาเรียนเถอะเสียเวลาแค่หนึ่งวันแล้วคุณก็สั่งสินค้าได้เองเลยโดยที่ไม่ต้องไป dropship อะไรให้ใครเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องมาถามไอซ์แล้วว่าเออ dropship ทำอย่างไรนะคะเนี่ยไอซ์บอกแล้วนะคะว่า dropship ทำอย่างไรนะคะพูดง่ายๆสรุปสั้นๆได้ใจความเลยว่า เป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับรายใหญ่ๆแต่คุณไม่ต้องไปเสียเวลาในเรื่องของการแพ็คของแล้วก็ส่งของนะคะข้อเสีย ได้กำไรน้อย นะคะแล้วก็ไอ้ถามหน่อยนะคะว่าเวลาคุณจะเอาสินค้าเข้ามาขายเองเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ คือกว่าทุกคนที่เขาจะรวยเนี่ยเขาก็ต้องมีความพยายามกันทั้งนั้นเออแค่แค่สละเวลาของคุณแค่ในการแพ็คของส่งของให้ลูกค้าของคุณแค่นี้เองอ่ะคุณยังไม่อยากที่จะสละเวลามาส่งของให้ลูกค้าคุณเลยไอ้ถามหน่อยแล้วเมื่อไหร่คุณจะประสบความสำเร็จแค่เรื่องง่ายๆแค่นี้เองเออแล้วก็ทีเนี้ยใครอยากจะเรียนกับไอ้อ่ะไม่ต้องมาถามแล้วนะว่า dropship ทำอย่างไรนะคะถ้าอยาก dropship ไม่ต้องมาเรียนนำเข้าสินค้าจีนให้เสียตังค์เล่นๆเออไอก็ไม่อยากจะได้เงินเพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆยังต้องการที่จะไป dropship ให้กับรายใหญ่ๆเขาเขาอีกอ่ะเออนะคะ dropship เป็นเอ่อนำเข้าสินค้าจากจีนเป็นเองแล้วจะมา dropship ทำไมนะคะเสียเงินเรียนแค่ สองพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย แค่ครั้งเดียวแล้วคุณเอาไปใช้ได้ตลอดชีพเนี่ยกับการที่คุณไป dropship ให้เขาตลอดชีพเนี่ยอันไหนมันคุ้มกว่ากันก็ลองคิดเอาเองแล้วกันนะคะเออนะมาเรียนวันนี้นะคะแล้วคุณมีไอเดียชีวิตคุณก็เปลี่ยน แต่ถ้าคุณยังเสียดายค่าเรียนยังไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเองยังคิดแค่ว่าเอ้ยกลัวมาเรียนแล้วสั่งสินค้าไม่ได้กลัวว่า เออสินค้ามันยังจะแพงกลัวว่าแบบเออจะต้องมีเงินหลักหมื่นหลักพันกว่าจะนำเข้าสินค้าเข้ามาขายเองได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย คุณยังไม่ได้ลองทำเลยแล้วคุณก็กลัวไปก่อนล่วงหน้าแล้วอะเออแล้วเมื่อไหร่คุณจะประสบความสำเร็จอะ คุณยังต้องไปเป็นตัวแทนจำหน่ายให้เขาอีกเหรอ ทั้งๆที่ไอก็ เออเนี่ยออกมาอธิบายออกมาแบบ pre-order ทำอย่างไรไอก็จะมีสอนให้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะบอกเลยว่ามีผู้เรียนของไอบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มีต้นทุนอะไรเยอะเลย แต่เขาสามารถที่จะหารายได้จากการ pre-order ในเว็บที่ไอสอนเนี่ย บางคนนี่คือแบบ สบายอะ่ะ เออ ก็ ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลย ก็เปิด pre-order สินค้าได้แล้ว มันไม่เหมือนวิธีการ dropship นะ เออ dropship ก็คือพูดง่ายๆว่าคุณไปเป็นตัวแทนจำหน่ายให้เขา ถูกไหม เพียงแค่ว่าคุณไม่ต้องสต็อกสินค้า แล้วก็ไม่ต้องแพ็คสินค้า ไม่ต้องไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าคุณถูกปะ แต่ไอถามหน่อยว่า กับการที่เราเสียเวลาไปแพ็คสินค้า แล้วไปส่งไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าของของเราเองเนี่ย แค่เนี้ยคุณจะไม่สละเวลาเลยเหรอ เออนะคะ มัน มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ มันเป็นวิธีการอะไรที่แบบ ง่ายมากนะคะ เพียงแค่คุณนะคะ ตัดคำว่า ขี้เกียจ กลัว ไม่กล้า ออกจากสมองเนี่ย เออ เอามันออกไปซะนะคะ เพราะถ้าหากว่ามันยังอยู่ในตัวเรา มันยังอยู่ในสมองเรา ไอ้คำเหล่านี้ มันทำให้ชีวิตเราพังนะคะ ไม่ใช่อะไร ไอ้เคยมาหมดแล้ว แค่ว่าขี้เกียจ อืม มีเพื่อนนะ เพื่อนเก่งการตลาด เพื่อนสอน เออ มายิงแอดดี เออ มันไม่ได้ยาก มันไม่ได้อะไรเลย พูดหูซ้ายทะลุหูขวาเนี่ย แต่ด้วยความที่ตัวเองคิดแค่ว่า เออ มันยาก มัน มันหลายขั้นตอน มันดูมึน มันดูอะไร แล้วนำเข้าสินค้าจีนอะไรก็ไม่รู้ ฉันไม่อยากจะเรียนรู้เลย อะไรอย่างเงี้ย ภาษาจีนทั้งนั้น โอ้ย ไม่เอา ไม่เรียน อะไรอย่างเงี้ย แค่เนี้ย คุณรู้ไหมคะว่า มันทำให้ชีวิตไอ้อะพังทั้งชีวิตเลยนะคะ แค่คำว่าขี้เกียจกับคำว่ากลัว แล้วก็ไม่กล้า แต่ทุกวันเนี้ยไอ้เปลี่ยนตัวเองออกมา แล้วดึงตัวเองออกมานะคะ ไอ้เชื่อว่าทุกคนเนี่ย มีความสามารถอยู่ในตัวของตัวเองทุกคนอยู่แล้วนะคะ แล้วนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะ ไอ้ยังจะสอนวิธีการคิดคอนเทนต์ที่จะให้มันปังๆแล้วโดนใจลูกค้าเลยว่า เฮ้ยต้องซื้ออ่ะ เออ เฮ้ยต้องหยุดดูโฆษณาของคุณน่ะ เออ แล้วยังจะสอนให้ดูวิธีการหากลุ่มเป้าหมาย ตรงเนี้ยที่ทุกคนนะคะ จะไปเสียตังค์เรียนกันคอร์สหนึ่งเป็นหมื่นเลยนะคะ การหากลุ่มเป้าหมายเนี่ย เออ เพราะว่าการหากลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันสำคัญมากนะ เออ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายบางกลุ่มเนี่ยเขาก็หลอกเรา บางครั้งเรายิงไปหาคนที่สนใจเกี่ยวกับ เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ บางครั้งอ่ะกลุ่มนั้นอ่ะมันก็อาจจะไม่ใช่ไง คือจะบอกว่าใน Facebook เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนกลุ่มกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ปรับเปลี่ยนพวก interest อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอซ์ก็จะสอนเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือการดูกลุ่มเป้าหมายเชิงลึกเข้าไปอีกนะคะ ว่าแบบคือดูแค่ข้างหน้าแค่แค่ว่าแบบเออเราเลือกกลุ่มเป้าหมายถูกแล้วใช่ไหม แต่บางครั้งกลุ่มเป้าหมายมันหลอกเราไงเออมันก็จะเป็นสาเหตุทำให้ว่าเฮ้ยฉันว่าฉันก็ยิงกลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้องแล้วนะ แต่ทำไมไม่มีใครซื้อสินค้าเรานะคะ อันเนี้ยไอซ์ทดลองยิงมาเองหมดแล้วนะคะ ก็หมดเงินเป็นหมื่นแล้ว เป็นโอ้โหหลายหมื่นแล้วกว่าไอซ์จะบรรลุกว่าจะมาบอกเทคนิคหรือว่าทริคต่างๆกับเพื่อนๆได้เนี่ยก็คือลองมาหลายหมื่นแล้วอะมันก็เสียเวลาเออแต่ถ้าสมมติว่าอันเนี้ยไอซ์สอนให้ฟรีๆเลยเป็นโบนัสนะคะ แต่คือว่าไอซ์จะสอนให้แค่จะจะแถมฟรีให้แค่ในช่วงของเดือนสิงหาทั้งเดือนนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเลยสิงหาไปแล้ว คอร์สเหล่านี้จะแยกออกมาจากคอร์สนำเข้าสินค้าจีนก็จะเป็นอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ที่ไอซ์จะเปิดสอนนะคะ แล้วก็ในตอนนี้นะคะที่ไอซ์แถมให้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการคิดคอนเทนต์ไอเดียนะคะ แล้วก็การหาสินค้าตามเทรนด์ของตลาดนะคะ ว่าความต้องการของตลาดเนี่ยเขาต้องการสินค้าอะไรมากที่สุดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้คอร์สที่เปิดสอนตอนนี้นะคะ ก็จะมีเรียนแบบกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นวันที่ เก้า เดือนแปดนะคะ แล้วก็วันที่ตอนนี้ เก้า เดือนแปดเนี่ยใกล้เต็มแล้ว ไอซ์ก็เลยเปิดอีกคอร์สหนึ่งก็คือวันที่ สามสิบ เดือนแปดนะคะ ถ้าหากว่าใครลงทะเบียนเรียนไม่ทันวันที่ เก้า เดือนแปดเนี่ย ก็สามารถที่จะไปโรงเรียนในวันที่ สามสิบ สิงหาได้เหมือนกัน เพราะว่าไอซ์ก็ยังมีแถมเกี่ยวกับการยิง ad โฆษณาบน Facebook ให้อยู่นะคะ แล้วก็การใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางการตลาดให้อยู่นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเลยไปแล้วเลยเดือนสิงหาไปแล้วขึ้นขึ้นเดือนกันยาแล้วเนี่ย คอร์สพวกนี้ไอซ์ก็จะไม่มีแถมให้นะคะเออนะ แล้วก็จะสอนเกี่ยวกับวิธีการนะคะ pre-order ให้ด้วยนะคะ แล้วก็การหาลูกค้าเนี่ย คือจะบอกว่ามันคุ้มมาก คุ้มจริงๆกับเงินที่เพื่อนๆจ่ายมานะคะ ก็คือไอซ์เต็มใจที่จะสอนให้ แล้วก็ถามอะไรก็ตอบให้หมดนะคะ ไม่หยิ่ง ไม่ คือไม่เท ไม่หยิ่ง ไม่ทิ้งแน่นอน แล้วก็ไม่กักความรู้แน่นอน เพราะว่าไอเองนะคะ ไอก็มีบริษัทส่วนตัวของตัวเองอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะกักทำไมนะคะ ไหนๆก็เปิดสอนแล้วก็ปล่อยออกไปให้หมดนะคะ วิชาที่มีอยู่กับตัวเองนะคะ เพราะว่าตัวไอเองเนี่ยก็เคยล้มลุกคลุกคลานมาเยอะแยะมากมาย บาดแผลเต็มหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไอสอนให้กับเพื่อนๆเนี่ยสอนจากประสบการณ์จริงของตัวเองล้วนๆเลยนะคะ ไม่ได้มาแบบมโนแล้วก็แบบเอ้ยเพิ่งจะ ยิง ad เป็นแล้วเอามาสอนอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ค่ะ ทุกอย่างไอซ์ทดลองมาหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมาจากประสบการณ์โดยตรงของไอซ์นะคะอ่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะคะ สนใจที่อยากจะเรียนนำเข้าสินค้าจีนกับไอซ์ในตอนนี้นะ ก็ให้รีบทักไลน์หรือทักเข้ามาใน inbox แฟนเพจได้เลยนะคะ แล้วก็เรียนจบไปแล้วเนี่ย ก็มีกลุ่ม ไลน์ แล้วก็มีกลุ่ม Facebook กลุ่มปิด มีเนื้อหาให้ทบทวนได้ตลอดเวลานะคะ ก็โอเค วันนี้ก็จะจบหัวข้อวิธีการ dropship ทำอย่างไรนะคะ บ๊ายบาย